ครับก็สวัสดีในช่วง เช้าๆนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก <laughs> วันหวยออกนะครับ แปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ หลายท่านก็กำลัง อยู่ในกระบวนการพัฒนาก่อนเข้าสู่ตำแหน่งนะครับ ทั้งท่านรองผอ.ท่านผอ.นะครับ ท่านรองผอ.เขต ท่านผอ.เขตนะ ก็ขอให้ท่านผ่านกระบวนการขั้นตอนไปได้ด้วยดีนะครับ มาชี้แจงนิดนึงครับเรื่องการใช้กลุ่ม นะท่านที่ลงทะเบียนเข้ามานะครับ ตามตารางนี้แหละนะครับนะ เนี่ย ซึ่งก็จะ ในตารางเฉพาะในตารางนี่ครับมันวิชามันเยอะ นี่ยังไม่ครบนะครับ ยังจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะ เป็นจำนวนหนึ่ง นะครับที่จำเป็นนะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับนะเมื่อท่านลงทะเบียนเข้ามาหนึ่งครับกลุ่มแรก คือกลุ่มคลิปนี่ครับคลิปก็หมายความว่าเมื่อบรรยายเสร็จแล้วมันก็จะเป็นคลิป เราก็จะเดินตามตารางนะครับ นะเรียนให้พี่น้องทราบนะครับ อผอเทพก็ปรับปรุงระบบอยู่เรื่อยนะเพราะว่าเสียงมันเบานะครับ <laughs> ท่านใดฟังอยู่ก็เม้นเข้ามาให้หน่อยเสียงดังฟังชัดหรือไม่นะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มนี่ครับสีเขียวๆนี่ครับ เขียวเหลืองๆนี่แหละนะ <laughs> นะครับแล้วก็กลุ่มนี้ครับกลุ่มสีฟ้านะครับ กลุ่มนี้กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มคลิป มีคลิปทุกวิชาที่ไลฟ์สดไปแล้วนะครับ นะ สีมันค่อนข้างซีด <laughs> เป็นกับหน้าจอยังไม่ได้ปรับนะครับ เสร็จแล้วกลุ่มไฟล์นะครับ กลุ่มไฟล์ก็จะ เลื่อนลงมาเมื่อเข้ากลุ่มแล้วท่านต้องตรวจสอบกลุ่มก่อนนะ บางท่านเข้ามาเปิดมาอย่างนี้บอกไม่เห็นมีอะไรเห็นแต่ตัวหนังสืออย่างนี้ <laughs> ท่านต้องเลื่อนดูครับ <laughs> ใช้เมาส์เลื่อนครับนี่ครับ cursor นะเลื่อน เป็นรูปมือรูปลูกศรนี่นะครับ เมาส์เลื่อนลงมาครับ นะข้อสอบ มันจะมีรวมไฟล์ชุดที่สองในเดือนพฤศจิกายนครับคลิกที่เพิ่มเติมนะครับพวกนี้โหลดได้นะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ครับ เนี่ยวิชาที่จะบรรยายในเป็นแต่ละเดือนนะ เสร็จแล้วเลื่อนมาอีกครับต้องเจออะไรสักอย่างแหละเมื่อท่านเลื่อนลงมานะครับ อันนี้ชี้แจงการใช้กลุ่ม นะครับ รวมลิงก์คลิปบรรยายแล้วครับนี่ครับกี่วิชานะเยอะแยะนะ สามสิบอ่ายี่สิบวิชานะครับ เสร็จแล้วก็รวมไฟล์ครับเป็นชุดๆนะ นี่ครับคลิกดูนะ วิชาไหนบ้างอย่างไร เลื่อนลงมาครับนี่เป็นกลุ่มภาคขอ เป็นกลุ่มที่สามนะนี่ครับเมื่อ ท่านลงทะเบียนเข้ามาก็จะได้สามลิงก์สามกลุ่มนี่ครับ กลุ่มภาคขอก็จะมีนี่ครับการเขียนผลงานของท้องถิ่น นะครับการเขียนผลงานของสพทนะครับ ต้องทำภาคขอไปด้วยนะครับท่านอย่าไปรอคืออยู่ในกลุ่มเราต้องผ่านแน่ๆแหละนะ ถ้าท่านขยันเรียนเรียนครบทุกวิชานี่มันไม่มีตกหรอกครับ นะไม่ต้องไปบอกว่ารับรองร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หรอกนะ คนอ่านหนังสือมันผ่านอยู่ดีแหละนะพูดกันตรงๆอย่างนี้ครับไม่ต้อง <laughs> บางท่านบอกแหมต้องไปเข้าค่ายโอ้ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าในกลุ่มนี้เราให้ครบอยู่แล้วนะครับสมบูรณ์ที่สุดนะ นะครับได้ทุกภาคนะครับพัฒนาทุกภาค มีตัวอย่างให้ดูมีคำแนะนำนะครับลอกไม่ได้แต่ให้ดู นะครับตัวอย่างที่เขาได้ภาคกภาคขอเขาได้คะแนนสูงๆนะครับ นะของท่านรองผอเขตทำได้เก้าสิบกว่าแต้มนี่เขาทำยังไงครับ <laughs> ของผอได้เต็มนี่ทำยังไงครับมีตัวอย่างให้ดูนะ แต่ไม่ได้มีตัวอย่างให้ลอก เข้าใจนะครับ ครับเมื่อลงทะเบียนเข้ามาก็จะได้สามกลุ่มนี้ครับเลื่อนดูนะครับท่านเลื่อนดูนะท่านไม่ต้องถามผอเทพหรอกโอ้ยบางท่านบอกกดเข้ามาไม่เห็นมีอะไรเห็นแต่อย่างนี้ก็ท่านยังไม่เลื่อนดูนะ บางท่านยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ นะต้องเข้าดูกลุ่มนะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนเข้ามานะครับจะเป็นทางไลน์นะแจ้งมาทางไลน์ก็ นะครับอย่างตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะ อ่าอย่างทางไลน์ ขอสักท่านหนึ่ง ตัวอย่างครับตัวอย่าง นี่ครับ ก็จะส่งลิงก์กลุ่มสามกลุ่มให้นี่ครับเห็นไหม คลิกที่ลิงก์ครับมันจะมีนี่ครับลิงก์เขาเรียกว่าลิงก์ครับ จะคลิกตรงนี้ก็ได้ครับนี่ครับตรงสีเหลืองๆนี่ก็ได้นะคลิกดูครับไปแล้วนี่เห็นไหม นะท่านต้องคลิกที่ใดที่หนึ่งแหละอ่าถ้าคลิกที่ลิงก์ข้างบนเป็นไงคลิกไปเหมือนกันครับ <laughs> ยกเว้นว่าท่านไปตั้งค่าอะไรที่มันพิสดารไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้า ทีมงานเขาก็จะส่งให้ทาง Messenger ด้วยครับ ตรงนี้คือ Messenger ครับ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย มุมบนด้านขวานี่ครับ คลิกเข้าไปครับ นี่ครับอของท่าน ดูหน่อยว่าท่านไหนที่มีลิงก์ บางท่านก็ บางทีเป็นกับเฟซครับ นะเฟซมัน นะอาจจะทำอะไรท่านสักอย่างแหละ <laughs> ท่านไปตั้งค่าอะไรไว้ อ่าอันนี้ดูนะตัวอย่างนะครับ ทีมงานจะส่งให้ลิงก์ให้นะครับ ดูตัวอย่างสักตัวอย่างนะ เอ่ออันนี้มีไหม อ่านี่นะครับ เป็นคลิปเป็นลิงก์นะครับนะ พอมีลิงก์ที่อยู่ใน ใน Messenger นะครับหรือจะอยู่ที่ อันนี้อยู่ใน Messenger ส่งให้สามลิงก์เห็นไหมครับ นะของท่านผอ.ท่านนี้นะ เมื่อเป็นลิงก์แบบนี้ลิงก์สีเขียวสีฟ้าสีม่วงเนี่ยครับสามกลุ่มเนี่ย ท่านก็คลิกข้างบนนี้เป็นลิงก์คลิกดูครับ นะโอเคนะ นะครับ คลิกดูมันก็จะไปแหละนะครับ เอ่อ ถ้าหากท่านไม่คลิกที่ลิงก์ข้างบนเอาสีเหลืองได้ไหมคลิกดูครับ นะทีนี้บางเฟซนี่ตั้งค่าไว้ไม่เหมือนใครมันไม่ไปก็มีนะท่านต้องเลือกที่ใดที่หนึ่งเพราะมันจะมีสามส่วนนะครับส่วนที่เป็นลิงก์ข้างบนส่วนสีเหลืองส่วนที่เป็นตัวอักษรนี่ข้างล่างเนี่ยครับคลิกดูครับ ก็ไปเหมือนกันนะครับ ทีนี้เวลากดขอเข้ากลุ่ม บางท่านกดไม่เป็นเลยครับ <laughs> นี่ครับพอส่งลิงก์ให้อย่างนี้ครับท่านกดลิงก์นี่ครับกดตรงนี้ ถ้ายังไม่เข้ากลุ่มมันก็จะบอกมาให้ท่านขอเข้าร่วมกลุ่มท่านก็กดขอเข้าร่วมนะครับ รอทีมงานอนุมัติ นะครับเมื่ออนุมัติแล้วท่านเข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วครับ นะครับสมาชิกนี่ครับที่อยู่ในกลุ่มนะ ทั้งหลายนี่ครับนี่นี่นี่นะ ก็จะอยู่ในกลุ่มเรียบร้อยนะครับเมื่ออยู่ในกลุ่มแล้ว ท่านก็เลื่อนดูครับในกลุ่มนี่มีอะไรบ้างนะมันต้องมีครับในกลุ่ม ทีนี้ลำโพงสมมตินะ <laughs> แต่ว่าท่านจะฟังคลิปสักคลิปหนึ่งเนี่ย เข้ามากลุ่มกลุ่มนี้ใช่ไหมกลุ่มไฟล์นี่ครับมันจะรวม รวมคลิปรวมไฟล์ครับเช่นเช่นนะ อันนี้เขาบอกว่ารวมรวมคลิป รวมคลิปนี่ครับแต่ละลิงก์นี่มันจะบรรยายอย่างเช่นคลิปรัฐธรรมนูญนี่ครับ ท่านต้องการฟังวิชารัฐธรรมนูญท่านก็มากดที่นี่ก็ได้ ต้องการฟังวิชาการศึกษาแห่งชาติท่านกดที่ลิงก์นี้ได้ซึ่งแยกเป็นตอนเพราะข้อสอบมันเยอะครับบอกตรงๆว่าข้อสอบเยอะยิ่งท่านสอบไปเรื่อยๆเราก็เก็บข้อสอบสนามจริงใส่เข้าไปอีกครับ ของเราใช้ข้อสอบสนามจริงจะไม่ไปแต่งข้อสอบขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งมันได้ผลดีนะ สมมุติว่าต้องการฟังเรื่องของพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับตอนที่หนึ่งเอาคลิกครับนี่ครับ นะ ทีนี้ตรงนี้ลำโพงนะ นี่ครับมุมนี้นะลำโพงถ้ามันยังไม่ดังเนี่ยบางบางที Facebook ท่านจะปิดเองนะพอเทพไม่ได้ปิดนะครับ ถ้ากากบาทอย่างนี้คือมันปิดท่านก็เปิดคลิกเปิดเลื่อนได้ครับเลื่อนได้ตรงนี้เลื่อนได้ไหมตรงนี้ก็เลื่อนได้ครับเอาเห็นไหม
พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติครับเป็นบุคลากร ในกฎหมาย นะ กฎหมายฉบับนี้ครับข้อสอบ มันเยอะนะ มันเยอะเหลือเกินนะ
ครับ ครับก็คลิปพวกนี้จะเป็นบรรยายฉบับเต็มนะครับละเอียดนะ ท่านจะเห็นว่าผลลัพธ์ดีเพราะว่าทำข้อสอบภาคกได้กันค่อนข้างสูงนะครับ ในกลุ่มเราเนี่ยครับเก้าสิบกว่านี่มีหลายท่านนะครับ นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับวิธีการของเรามันได้ผลดีนะท่าน พี่น้องทั้งหลายนะครับท่านที่จะลงทะเบียนเข้ามาก็ สนใจท่านบอกพิมพ์สนใจท่านต้องโอนค่าลงทะเบียนส่งสลิปมานะ นะครับเอานะแนะนำท่านทุกขั้นตอนแล้วน่าจะไปได้นะครับ นะ ก็แนะนำกันสั้นๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรสงสัยอย่างไรก็ ทัก Messenger ทีมงานมาหรือ ไลน์ มานะครับ นะครับคลิปนี้วันนี้ก็พบปะแนะนำการใช้กลุ่มสั้นๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ